สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Star Force อีกเช่นเคย และในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปทำความรู้จักกับ Darth Nihilus ผีร้ายผู้มีพลังเขมือบดาวทั้งดวง โดย Darth Nihilus คือ Sith Lord ที่อยู่ในยุคของ the Old Republic ซึ่งเป็นไทม์ไลน์ที่ใกล้เคียงกับ Darth Revan นั่นเอง และเรื่องราวการเขมือบดวงดาวของ Darth Nihilus ผู้นี้จะเป็นอย่างไรนั้น ก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ Darth Nihilus เป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่เกิดและใช้ชีวิตอยู่บนดาวมาลาคอวี โดยใครที่จำกันได้ในเรื่องราวประวัติของ Darth Revan ที่ผมได้เสนอไปก่อนหน้านี้นั้น มาลาคอวีคือสมรภูมิรบสุดท้ายของสงคราม Mandalorian War เมื่อประมาณ 3,960 ปีก่อนยุทธการยาวิน ที่เกิดขึ้นระหว่างกลุ่มนักรบ Neo Crusader Mandalorian กับ Galactic Republic ซึ่งก็เป็นฝั่ง Republic ที่เป็นผู้ชนะในสงครามครั้งนี้ไป แต่ความลับอีกอย่างในสมรภูมิรบครั้งสุดท้ายนี้ที่ผมยังไม่ได้บอกก็คือ นอกจากเรแวนจะสามารถปิดชีพ Mandalore the Ultimate ผู้นำของเหล่า Neo Crusader ได้แล้วนั้น ฝั่ง Republic ได้ใช้อาวุธที่แสนเลวร้ายชนิดหนึ่งในการเผด็จศึกกองทัพ Neo Crusader นั่นก็คือ Mass Shadow Generator อาวุธทำลายล้างที่สามารถสร้างสนามพลังให้เกิดแรงดึงดูดอันมหาศาลณใจกลางของดวงดาว ที่ความรุนแรงของการดึงดูดเปรียบดังความเร็วของการพุ่งผ่านความเร็วแสงเลยทีเดียว ที่แน่นอนว่าการใช้อาวุธชนิดนี้ของฝั่ง Republic นั้น ถึงแม้ว่าจะทำลายกองทัพ Neo Crusader ไปได้อย่างราบคาบ แต่ก็ต้องแลกมากับชีวิตของทหารฝั่ง Republic เอง และประชาชนผู้บริสุทธิ์ของดาวมาลาคอวีบางส่วนที่ต้องพลอยโดนลูกหลงไปด้วย และความโหดร้ายในสงครามนี้เอง จึงเป็นที่มาของต้นกำเนิด สิ่งที่เรียกว่าจะกลายเป็นผีร้ายแห่งกาแล็กซี โดยอานุภาพความรุนแรงของ Mass Shadow Generator ได้ส่งผลให้ผู้ที่อยู่บนพื้นผิวดาวมาลาคอวีทั้งหมดต้องเสียชีวิตลงอย่างทันที รวมถึงเหล่ากองยานรบที่อยู่ในชั้นบรรยากาศทั้งหมดต้องพังพินาศไปเช่นเดียวกัน แต่กลับมีชายคนหนึ่งที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้ ซึ่งเขาคนนั้นก็คือไนฮิลัส ที่การรอดชีวิตในครั้งนี้ของเขากลับเหมือนการต้องตกนรกทั้งเป็น เมื่อเขาต้องสูญเสียทุกอย่างในชีวิตไป โดยเฉพาะครอบครัวที่เขารักจากโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ มันได้ส่งผลให้เกิดบาดแผลที่หยั่งรากลึกลงไปในจิตใจของไนฮิลัส และบีบให้ด้านมืดในจิตใจของเขากำเนิดเป็นพลังอันสุดสะพรึง ที่นำมาซึ่งความหิวโหยในการสูบพลังชีวิตจากเหล่าผู้มีพลังหรือ Force Sensitive คนอื่นๆ โดยในเวลาเดียวกันนั้น Darth ทรายา sith Lord หญิงรายหนึ่งที่เพิ่งละทิ้งนิกายเจไดมา ได้สัมผัสถึงพลังอันแสนน่าสะพรึงของไนฮิลัสที่กำลังก่อตัวขึ้น และเดินทางไปพบเขาที่ดาวมาลาคอวีในที่สุด ซึ่งถ้าใครที่จำได้ Darth ทรายาก็คือเครอาอาจารย์เจไดที่ฝึกเรแวนนั่นเอง โดยทรายาได้เสนอที่จะฝึกให้กับไนฮิลัส โดยเธอได้บอกกับเขาว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับไนฮิลัสอยู่นั้น เป็นพลังที่หายากและมีความอันตรายที่สูงมากเช่นเดียวกัน หากเขาจะรับมือกับพลังของตัวเองนี้ให้ได้ เขาจะต้องได้รับการฝึกเพื่อใช้มันให้เป็นประโยชน์ รวมถึงทรายายังรับปากกับเขาอีกว่า จะสอนวิธีในการสูบพลังชีวิตจาก Force Sensitive คนอื่นๆ เพื่อดับความหิวโหยอันมหาศาลนี้ของเขา ซึ่งไนฮิลัสก็ยอมรับที่จะเป็นลูกศิษย์ของทรายานับแต่นั้น โดยหลังจากที่สงครามเจได Civil War จบลง เมื่อเรแวนสามารถปิดชีพของ Darth มาแลกลงได้ เมื่อประมาณ 3,956 ปีก่อนยุทธการยาวินนั้น เหล่า sith ได้แตกออกอย่างระส่ำระสาย และไร้ซึ่งผู้นำ Darth ทรายาจึงตั้งวิหารฝึกเหล่า sith ของเธอขึ้น บนดาวมาลาคอวี ที่ในเวลาเดียวกันนั้น เธอได้นำลูกศิษย์อีกคนหนึ่งมาฝึกร่วมกับไนฮิลัส นามว่าไซออน พร้อมตั้งชื่อให้ลูกศิษย์ทั้งสองของเธอว่า Darth ไนฮิลัสและ Darth ไซออน เกิดเป็นการปกครองของเหล่า sith ยุคใหม่เกิดขึ้นที่เรียกว่า Sith Triumvirate ซึ่งมี Darth ทรายาเป็นอาจารย์สูงสุด ส่วนลูกศิษย์ทั้งสองได้รับฉายาของตัวเองที่แตกต่างกันออกไป โดย Darth ไนฮิลัสได้รับฉายาว่า Lord of Hunger ส่วน Darth ไซออนได้รับฉายาว่า Lord of Pain ซึ่งทั้งสามได้พยายามที่จะนำเหล่า sith กลับมาสู่ความยิ่งใหญ่ให้ได้อีกครั้ง โดยการกวาดล้างเหล่าเจไดให้สิ้นซาก ที่ในจุดนี้เอง มันได้ทำให้เกิดความบาดหมางระหว่างอาจารย์และศิษย์ทั้งสอง เมื่อไนฮิลัสและไซออน กระสันที่อยากจะทำสงครามกับเหล่าเจไดให้เร็วที่สุด แต่ทรายาอยากจะใช้เวลาในการวางแผนและเตรียมตัวมากกว่านี้ ไนฮิลัสและไซออนจึงมองว่าทรายานั้นอ่อนแอ และไม่ต้องการที่จะเชื่อฟังเธออีกต่อไป ทั้งคู่จึงเข้าต่อสู้กับผู้เป็นอาจารย์อย่างทรายาที่ไม่ว่าทรายาจะแข็งแกร่งเพียงใด แต่เธอก็ไม่อาจต้านทานพลังของสอง sith สายเลือดใหม่ผู้นี้ได้ ที่ถึงแม้ทรายาจะไม่ถูกพรากชีวิตไป แต่เธอก็ต้องหนีตายอย่างกระเสือกกระสน และหลบหนีไปซ่อนตัวณที่ไกลโพ้น ที่ในตอนนี้เหลือเพียง Darth Nihilus และ Darth ไซออนที่ขึ้นเป็นผู้นำของเหล่า sith ในตอนนี้ ทั้งคู่ได้แยกย้ายกันออกไปตามล่าเหล่าเจไดในกาแล็กซี่ โดยไนฮิลัสได้ใช้พลังนำเศษซากของยานราเวเจอร์ของ Galactic Republic ที่หลงเหลือจากสมรภูมิรบสุดท้ายณดาวมาลาคอวี มาประกอบเข้าด้วยกันใหม่ และทำให้มันใช้ได้อีกครั้ง กลายเป็นยานแม่ประจำตัวของเขา ออกเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ที่ตัวเขาสัมผัสได้ถึงเหล่าเจไดและผู้มีพลังหรือ Force Sensitive คนอื่นๆ เพื่อหวังจะสูบพลังชีวิตเหล่านั้น ให้ดับความหิวโหยของเขา ที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกวันลงให้ได้ ซึ่งในเวลาเดียวกัน อาจารย์เจไดหญิงนามว่าแอทริสที่สัมผัสได้ถึงพลังความหิวโหยอันแสนน่าสะพรึงนี้ของไนฮิลัส เธอจึงวางแผนเพื่อลวงไนฮิลัสให้เข้ามาติดเหยื่อของเธอ โดยการจัดการประชุมของเหล่าเจไดขึ้นณดาวคาธา รวมถึงที่นั่นยังเป็นที่อยู่อาศัยของชาวมิลาลูกา เผ่าพันธุ์มนุษย์ที่พบเจอผู้มีพลังหรือ Force Sensitive มากที่สุดแห่งหนึ่งในกาแล็กซี่อีกด้วย ที่ก็เท่ากับว่าในตอนนี้ดาวคาธาเปรียบดั่งโต๊ะบุฟเฟ่ชุดใหญ่ที่รอคอยนิฮิลัสอยู่นั่นเอง ไนฮิลัสที่สัมผัสได้ถึงแหล่งพลังงานอันมหาศาลของเขา จึงไม่รอช้าที่จะนำยานราเวเจอร์เดินทางไปที่นั่น โดยมีเหล่าอัศวินเจไดคอยรอการมาถึงของเขาอยู่ ที่กลับหารู้ไม่ว่า พวกเขาได้ตัดสินใจพลาดอย่างใหญ่หลวง และกำลังจะต้องเจอกับผีร้ายที่จะมาพรากชีวิตของพวกเขาทั้งหมดไป เมื่อนายฮิลัสเดินทางมาถึง พร้อมกับพลังความหิวโหยอันมหาศาลของเขา มันได้ก่อให้เกิดพลังทำลายล้างที่แสนสยดสยองขึ้น เมื่อพลังความหิวโหยของเขา มันได้แผ่ความมืดมิดโอบล้อมดาวคาธาเอาไว้ และสูบพลังชีวิต รวมถึงพลัง Force ทั้งหมดของสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนดาวแห่งนี้ เพื่อดับความหิวโหยในตัวเขาลง ที่ในช่วงเวลาพริบตาเดียว ไนฮิลัสได้เปลี่ยนให้ดาวคาธาแห่งนี้ กลายเป็นดาวร้าง พร้อมกับบรรยากาศที่แสนขนลุก เปรียบดั่งมีปีศาจร้ายมาเยือนยังที่แห่งนี้ ที่ในเวลาเดียวกันนั่นเอง การสูบพลังชีวิตอันมากมายมหาศาลนี้ มันได้เปลี่ยนให้กายเนื้อของไนฮิลัสสูญสลายหายไป เปรียบดั่งตัวเขาได้เป็นหนึ่งเดียวกับพลังอย่างไงอย่างนั้น แต่ก่อนที่ไนฮิลัสจะจากไป เขาสัมผัสได้ว่ามีพลังชีวิตหนึ่งที่ยังเหลือรอดอยู่ เขาจึงลงไปยังพื้นผิวของดาว และพบว่ามีหญิงสาวรายหนึ่งนามว่าวิซ่ามารอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ แต่แทนที่ไนฮิลาสจะสูบพลังชีวิตสุดท้ายนี้ไป เขากลับนำตัวเธอขึ้นมาบนยานราเวเจอร์เพื่อหวังจะฝึกเธอให้เป็นลูกศิษย์ของเขานั่นเอง ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์และศิษย์ได้ก่อตัวแนบแน่นมากขึ้นจนกลายเป็นพลังที่เรียกว่า Force Bond ระหว่างไนฮิลัสและวิซ่ามาที่ความสัมพันธ์ในพลังนี้เองทำให้ทั้งคู่สามารถสัมผัสถึงกันและกันได้อย่างลึกซึ้งรวมถึงสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กันและกันหรือแม้กระทั่งทำให้ต่างฝ่ายต่างอ่อนแอลงได้อีกด้วย ในเวลาต่อมาไนฮิลัสสามารถสัมผัสได้ถึงพลังปริศนาบางอย่างที่เขาเชื่อว่ามันอาจจะเป็นภัยต่อเขาในอนาคต โดยสิ่งนั้นก็คืออดีตอัศวินเจไดหญิงนามว่ามีตราซูริก ที่เธอคือหนึ่งในอัศวินเจไดที่ถอนตัวออกจากนิกายไปหลังจบสงครามแมนดาลอเรียนวอร์เช่นเดียวกันกับเรแวนและมาแลกนั่นเอง แต่ต่างกันตรงที่ซูริกไม่ได้หันเข้าสู่ด้านมืดกลายเป็นพวก sith แต่อย่างใด เธอยังคงยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องแต่เพียงแค่ไม่ได้คงไว้ซึ่งชื่อของเจไดเพียงเท่านั้น คล้ายๆกับลักษณะของอโซกาทาโนที่เธอไม่ได้เลือกที่จะกลับไปสู่นิกายเจไดแต่ขอยึดมั่นทำในสิ่งที่ถูกต้องและคงไว้ซึ่งความสมดุลของพลังนั่นเอง โดยไนฮิลัสได้มอบหมายให้ลูกศิษย์ของเขาอย่างวิซ่ามาในการออกตามล่ามีตาซูริกและจัดการกับเธอให้ได้แต่หารู้ไม่ว่าเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปอาจนำมาซึ่งจุดจบของตัวเขาเอง เมื่อผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการปล่อยข่าวเกี่ยวกับมีตาซูริกนี้คืออดีตอาจารย์ของเขาอย่าง Darth ทรายาที่หลบหนีไปซ่อนตัวและในเวลานี้เธอพร้อมแล้วที่จะแก้แค้นลูกศิษย์ทั้งสองของเธออย่างไนฮิลาสและไซออน ซึ่งเธอได้ปกปิดตัวตนที่เป็น sith ของเธอเอาไว้และกลับไปใช้ชื่อเครอาอีกครั้งเพื่อหวังจะหลอกใช้มีตาซูริกและอัศวินเจไดคนอื่นๆที่ยังเหลือรอดในกาแล็กซี่ตั้งกองทัพขึ้นมาเพื่อโค่นล้มสอง Sith Lord อย่างไนฮิลาสและไซออนลงให้ได้ที่ทุกอย่างก็ดูจะเป็นไปตามแผนของเธอเมื่อวีซ่ามาที่ถูกส่งตัวมาจัดการกับมีตาซูริกได้พบกันที่ดาวออนเดรอนและเป็นซูริกที่สามารถจัดการกับวีซ่ามาไปได้แต่แทนที่เธอจะปลิดชีพศิษย์ของไนฮิลาสรายนี้ลงซูริกกลับโน้มน้าวให้วีซ่ามาขจัดด้านมืดในจิตใจออกไป และหันกลับเข้าสู่ด้านสว่างได้สำเร็จที่เท่ากับว่าตอนนี้เครอาได้ไพ่เด็ดในมือที่ทำให้เธอมีแต้มต่อเหนือไนฮิลัสโดยที่เขาไม่รู้ตัวถึงภัยคุกคามที่กำลังคืบคลานเข้ามานี้เลยแม้แต่น้อย เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 3,951 ปีก่อนยุทธการยาวิน เครอาได้นำแผนลวงของอาจารย์เจไดแอทริสที่เคยทำผิดพลาดในอดีตมาปรับใช้ และตั้งโต๊ะบุฟเฟ่รอคอยพลังความหิวโหยอันมหาศาลของไนฮิลาสอีกครั้งที่ดาวเทโลสโฟ โดยการนำเหล่าอัศวินเจไดรวมถึงกองทัพรีพับลิกมาดักรอไนฮิลัสไว้ที่นี่ ที่เธอเชื่อเหลือเกินว่าคราวนี้จะมีปัจจัยสำคัญบางอย่างที่ทำให้ไนฮิลัสต้องพ่ายแพ้ให้กับเธออย่างแน่นอน และเมื่อไนฮิลัสเดินทางมาถึง มีต้าซูริกและอดีตลูกศิษย์ของเขาอย่างวีซ่ามาก็ได้นำกองทัพรีพับลิกบุกขึ้นยานราเวเจอร์ของไนฮิลัสได้สำเร็จ และเข้าต่อกรกับ Sith Lord สุดร้ายกาจรายนี้ ที่ไม่ว่ามีต้าซูริกจะมีฝีมือที่เก่งกาจเพียงใด แต่พลังของเธอก็ยังไม่เพียงพอที่จะล้มปีศาจร้ายตนนี้ได้ ที่ทำให้วีซ่ามาต้องยอมสละพลัง Force ของเธอทิ้งไป ด้วยการตัดขาดตัวเองออกจากพลัง เพื่อทำให้อดีตอาจารย์อย่างไนฮิลัสต้องอ่อนแอลง เนื่องจากพลัง Force Bond ที่ทั้งคู่เชื่อมกันไว้อย่างแนบแน่น ที่ทำให้ในจังหวะนี้เองซูริกมีโอกาสที่จะจัดการกับไนฮิลัสได้แล้ว ซึ่งก่อนที่ซูริกและวีซ่ามาจะสละยานลาเวเจอร์ลำนี้ไป วีซ่ามาได้เกิดอยากรู้ถึงใบหน้าที่แท้จริงของอดีตผู้เป็นอาจารย์ เธอจึงเปิดหน้ากากของไนฮิลัสออก แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า ที่ในเวลาเดียวกันนั้น จิตวิญญาณของไนฮิลัสได้พาตัวเองกลับไปที่ดาวมอรบาน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเหล่า Sith Lord ในตำนาน รวมถึงได้ผนวกเข้ากับ sith โฮโลครอน ที่ตัวเขาเคยสร้างเอาไว้อีกด้วย โดยหลังจากที่มีต้าซูริกสามารถจัดการกับ Darth Nihilus ลงได้แล้ว เธอก็ได้รู้เรื่องราวบางอย่าง จากอดีตลูกศิษย์ของ Sith Lord รายนี้อย่างวีซ่ามาว่า จริงๆแล้วไนฮิลัสคืออดีตลูกศิษย์ของเครอาที่จริงๆแล้ว เธอคือ Darth ทรายา ซูริกที่ทราบเรื่องราวทั้งหมด เธอจึงเดินทางไปหาเครอาที่หลอกลวงเธอมาตลอดที่ดาวมาลาคอวี ซึ่งทรายาก็รู้ได้อยู่แล้วว่าซูริกจะต้องมาตามล่าตัวเธอ ทรายาจึงติดต่อกับอดีตลูกศิษย์อีกรายหนึ่ง อย่าง Darth ไซออนให้เข้าร่วมกับเธออีกครั้ง และช่วยกันจัดการกับมีต้าซูริกที่กำลังเดินทางมาที่นี่ ที่ก็ดูเหมือนว่าขนาดไนฮิลัสที่แข็งแกร่งที่สุดในเวลานั้นยังต้องพ่ายแพ้ให้กับมีต้าซูริก เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เธอจะจัดการกับ Sith Lord อีก2รายที่เหลือนี้ลงให้ได้ จนสุดท้ายเธอก็สามารถปิดชีพ Darth ทรายาและ Darth ไซออนลงได้ที่ดาวมาลาคอวี และเป็นการปิดฉากกลุ่ม sith ไทรอัมเวตลงได้ในที่สุด ก็จบลงไปนะครับสำหรับเรื่องราวประวัติของ Darth Nihilus ผีร้ายผู้มีพลังสามารถเขมือบทั้งดวงดาว เป็นยังไงกันบ้างครับ เราได้ทราบถึงประวัติอีกหนึ่ง Sith Lord คนสำคัญในยุคของ the Old Republic ที่ต้องบอกเลยว่าพลังความแข็งแกร่งของเขาในการกลืนกินดาวทั้งดวงนี้นั้น ยังคงถูกเล่าขานเป็นตำนานกันในเหล่า sith ยุคต่อๆไป โดยเฉพาะ Darth เครที่เมื่อประมาณ 137 ปีหลังยุทธการยาวิน หรือประมาณ 133 ปีหลังเหตุการณ์ใน Episode 6 Return of the Jedi นั้น Darth เครได้ค้นพบ Sith holocron ของ Darth Nihilus และใช้มันเพื่อสื่อสารกับจิตวิญญาณของเหล่า sith ในตำนาน บนดาวมอรบานนั่นเอง วันนี้ผมและช่อง Star Force ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น ก็ไปรอติดตามกันได้ที่เพจ Facebook ของ Star Force ที่แอดมินจะอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับช่อง และข้อมูลเกี่ยวกับจักรวาล Star Wars ทั้งหมดเอาไว้ และเหมือนเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ รวมถึงกด Subscribe และปุ่มกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากทางช่องของเรา ขอพลังสถิตอยู่กับท่าน May the Force be with you สวัสดีครับ